สวัสดีครับผมปาล์มจากสหชัยแมชชีนเนอรี่นะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมจะพาไปดูเครื่องที่ ซี.ที. อินเตอร์เทรด นะครับ ก็มีลงตู้ใหม่มา2ตู้ได้นะฮะก็จะไปอัปเดตเครื่องแล้วนะครับว่ามีเครื่องอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผมก็เดี๋ยวตามไปดูกันนะฮะ
ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ ซี.ที. อินเตอร์เทรด นะครับผม วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องนะครับ ที่นี่นะฮะอีกสาขาหนึ่งของเราว่ามีเครื่องอะไรบ้างนะครับผมเพราะว่าตู้เพิ่งลงก็จะมี ค่อนข้างเยอะเลยนะครับตัวเลือก ซี.ที. อินเตอร์เทรด จะอยู่เลย ติดถนนใหญ่แล้วนะครับตรงเกือกม้ากับรถนะครับ จะเลยวัดพันท้ายนรสิงห์มานะครับประมาณสัก300 เมตรนะครับผม ตรงมาเรื่อยๆแล้วนะครับก็จะอยู่ติดถนนใหญ่นะครับแต่จะเป็นตึกเลยนะครับหาง่ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่ามีเครื่องอะไรบ้างนะครับ ครับผมก็เนี่ยฮะจะมีพวกนี้จะเป็นเครื่องจากไต้หวันหมดเลยนะครับ เครื่องรีดเกลียวเครื่อง แท่นเจาะก็มีนะครับผม อันนี้จะเป็นหน้าร้านนะครับเดี๋ยวในโกดังก็มี เครื่องอีกเหมือนกันนะครับผมจะพาเข้าไปดูเพิ่มนะครับ ตรงนี้จะเป็นโตต้าชิงนะครับตัวนี้เก็บสีให้ใหม่ด้วยนะครับ สวยเลยครับแล้วก็จะมีพวกซันซิงนะครับตัว10 ฟุต 12 ฟุตนะครับกำลัง ทำความสะอาดอยู่นะครับ สวยมากๆเลยครับ ซันซิงทั้ง2ตัวเลยนะครับใครหาตัวใหญ่ๆก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ หน้าแท่นนะครับผม เดี๋ยวไล่ดูไปเรื่อยๆเลยก็ได้นะครับอันนี้ถ่ายรวมๆให้ดูนะฮะตัวเครื่องเล็กๆก็มีครับผมแยมทิปเวย์ เครื่อง6 ฟุตนะครับ เจาะแขนเรเดียลก็มีนะครับตัวใหญ่ๆเลยอันนี้อยู่ข้างนอกนะครับ แล้วก็จะมีเกียร์ด้วยนะครับ เครื่องมิลลิ่งใหม่ก็มีนะครับ อันนี้เป็นเครื่องจีนนะครับ แต่ว่า ควบคุมการผลิตโดยคนไต้หวันนะฮะ material เนี่ยคือจีนนะครับผมแต่ว่าคือถ้า คนไต้หวันเขาก็จะใช้ของที่ดีนิดนึงนะครับ เครื่องก็จะค่อนข้างแข็งแรงกว่าเครื่องจีนทั่วๆไปนะครับผม อุปกรณ์มีครบเลยนะครับ ตัวนี้จะมี feed auto นะครับซ้ายขวาแล้วก็จะมีพวกกล่องเครื่องมือมีชุด clamp มี collet มีปากกานะครับ จอก็มีนะครับจอ linear scale ก็มีนะครับ อันนี้ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยครับ ฝั่งข้างหน้าตัวนี้จะเป็นพวกเจียราบนะครับ เจียราบตัวใหญ่ๆแล้วนะครับมีหลายหลายตัวเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็น milling นะฮะ แต่เจียราบอยู่ข้างในนะครับ เนี่ยฮะ เจียราบก็มีหลายไซส์นะครับ ตัวนี้เกรดนะครับตัวค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้น่าจะได้ประมาณเมตรนึงนะครับ อันนี้ก็เป็น milling นะครับ เครื่องกระทุ้งก็มีนะครับตรงนี้12 นิ้วนะครับ อ๋อเครื่องกลึงนะครับลืมดูเครื่องกลึงนะฮะก็จะมีพวกเครื่องตัวเล็กๆส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องจากโรงเรียนเทคนิคไต้หวันนะฮะ แต่ตัวนี้เราทำไฟ เราติดอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับเป็นไฟบ้านเรียบร้อยนะครับก็คือลูกค้าที่หาไฟบ้านนะครับ ตัวนี้คือได้เลยนะครับไม่ต้องรอทำเลยนะครับก็คือเราทำให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าทำที่รอทำรอซื้อเครื่องหาเครื่องแบบไฟบ้านนะครับ นะครับตัวนี้หน้าแท่นก็สวยอยู่แล้วครับเป็นตามสไตล์เครื่องโรงเรียนนะฮะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อวิกเตอร์นะครับ400 700นะครับ750แล้วก็จะมีเฉียนเยี่ยครับ6 ฟุตนิ้วมิลนะฮะก็จะมี เทอร์เนอร์ครับ หลายตัวก็มีจินเหอตัวนิ้วมิลด้วยก็มีนะฮะตัวนี้เราทำสีให้ด้วยนะครับ เครื่องปี 2003 นะฮะ ปีเครื่องก็ มีบอกบางตัวนะครับแต่จริงๆผมแนะนำให้ดูตัว สภาพเครื่องโดยรวมมากกว่านะครับว่าปีใหม่ๆบางทีเขาก็อาจจะใช้งานมันหนักกว่าปีเก่าๆก็มีนะครับ อันนี้ถ่ายให้ดูรวมๆให้ดูนะฮะก็จะมีค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเครื่องตอนนี้ มีหน้าร้านแล้วเนี่ยเรามีข้างในโกดังด้วยนะครับอีกหลายสิบเป็น10ตัวหลายๆสิบตัวเลยดีกว่า เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูอีกทีนะฮะ ตรงนี้จะเป็นเครื่องตัวใหญ่ๆแล้วนะครับผม milling ก็มีครับ หลากหลายไซส์นะครับถ้ายังไงโทรสอบถามดีกว่านะครับว่ามีเครื่องอะไรบ้างนะครับซึ่งสาขานี้รวมกับสหชัยด้วยเนี่ย ผมว่าเครื่องมีเป็น100ตัวนะฮะ ถ้ายังไงสอบถามดีกว่าว่าหาสเปคไหนนะครับผม แนะนำให้ดีกว่านะครับ ครับตอนนี้เราจะเข้ามาลองดูเครื่องในโกดังที่เพิ่งลงนะครับ จะมี บางส่วนนะครับลูกค้าสั่งทำสีเพิ่มนะครับ ลูกค้าซื้อแล้วนะครับบางตัวก็อาจจะทำสีหรือก็ บางตัวเราก็ทำสีให้เองนะครับผมแต่ก็คือนี่ให้ดูสภาพเดิมๆนะฮะ จะประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้ต้ากังนะครับ ต้ากัง6ฟุตนะครับมีหลายตัวนะฮะตอนนี้ ก็นี่จะเป็นวูดเวย์นะครับ5ฟุตครึ่งนะครับซันซิงก็มีครับ ตัวนี้จะเป็น8ฟุตนะครับผม นี่เครื่องพวกนี้เพิ่งลงตู้มานะฮะยังไม่ได้ ทำอะไรเลยนะครับนี่คือเดิมๆจากไต้หวันเลยนะฮะนี่ผมถ่ายให้ดูเลยนะฮะนี่คือสดๆจากลงตู้มาเลยนะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ซันซิงนะครับ จิ้นเหอ8ฟุตก็มีครับ ตัวนี้จะ อ๋อตัวนี้ถอดคอมาได้ครับผม หน้าแท่นสวยนะฮะแต่ละตัวคือ มันไม่ได้มีรอยนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นคราบสกปรกเท่านั้นเองนะฮะนี่ผมถ่ายให้ดูโคลสอัพให้ดูอีกที ประมาณนี้นะฮะเนี่ยฮะ คือ ถ้า ลองเครื่องแปลงไฟปกติผมจะทำความสะอาดให้หมดนะครับทุกตัวนะฮะ นี่ชินหยวนซินนะครับรุ่นหนักนะครับ บางตัวมันจะเป็นคราบที่ อยู่ในกระเป๋านะครับบางทีเราต้องพลิกออกมาทำความสะอาดนะครับมันจะเป็นคราบที่คราบน้ำมันนะครับเวลาเราหมุนกระเป๋าเข้ามาเข้าเข้าออกนะครับ น้ำมันมันที่มันเก่าๆนะฮะดำๆมันก็จะติดไปด้วยนะครับผม มันก็เลยดูสกปรกไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าคือผมทำความสะอาดให้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นหนัก6ฟุตเหมือนกันครับ โหคิงหยวนนะครับ ผมไล่ให้ดูแต่ละตัวเลยดีกว่าครับหน้าแท่นอะไรพวกนี้ฮะ นี่ครับอันนี้คือหน้าแท่นเดิมๆแล้วนะครับบางตัวก็อาจจะมีรอยบ้างนะครับผมไม่ได้แบบใหม่กริบทุกตัวนะแต่ว่า พวกนี้ส่วนใหญ่ก็คือไม่ได้แบบ เยินมากเข้าเครื่องที่ไทยนะฮะ เนี่ยฮะ ผมก็ถ่ายให้ดูนี่ผมเอาผ้ามาทำรูดให้ดูแล้วนะทำความสะอาดเนี่ยฮะ ก็บางตัวก็อาจจะมีรอยนิดหน่อยครับ เนี่ยฮะ อาจจะมีรอยนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่ได้สึกแบบเยอะมากเลยนะฮะ ไม่ได้แบบสึกแบบเป็นร่องเป็นเส้นลึกๆนะฮะไม่มีแบบนั้นนะครับผม ก็เป็นไปตามที่เขาใช้งานมานะครับ ก็อาจจะมีบ้างนะครับที่สกปรกนะครับ แต่พวกนี้คือเนี่ยฮะขัดออกนะครับ เนี่ยฮะทำความสะอาดขัดออกหมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเฉียนเย่นะครับ ตัวนี้530นะครับ6ฟุตนิ้วมิลในตัวครับ8ฟุตก็มีครับ ตัวนี้จะเป็นจิงหยางซินนะครับ ถัดมาครับก็เดี๋ยวมาดูเครื่องครับมีอีกหลายตัวนะฮะตัวนี้จะเป็นวาชิโน่ครับ เครื่องญี่ปุ่นนะฮะแต่ตัวนี้พวงมาลัยขวานะครับ คือเครื่องญี่ปุ่นเลยฮะแต่เป็นพวงมาลัยขวาคืออันนี้ก็นำเข้าจากไต้หวันนะฮะอาจจะเป็นเครื่องญี่ปุ่นที่เขาใช้งานที่ไต้หวันนะครับ แล้วก็มีจินเหอครับผมเป็นรุ่นตัวเปลี่ยนเฟืองนะครับ6ฟุต มิลลิ่งก็มีหลายตัวครับผม ก็กำลังทำความสะอาดนะครับ มีอีโคก้านี่ตัว รุ่นท็อปเลยนะครับอีโคก้า660 1,500นะครับ จะตรงนี้จะเป็น8ฟุตหลายตัวนะ3ตัวนะครับ จะเป็นรุ่นนิ้วมิลหมดเลยนะฮะตัวนี้ โอ้คิงหยวนนะครับ วิกเตอร์ตัวนี้500คูณ 1,000แล้วก็จะมีตัวหน่วยเยี่ยนนะครับตัวนี้หน่วยเยี่ยนจะคล้ายๆลี่ไทนะครับ ก็ดูครับ หน้าแท่นนะโอ้โหใหม่มากครับหน้าแท่นอันนี้ผมถ่ายให้ดูเลยนะฮะ อันนี้เพิ่งลงตู้นะผมยังไม่ทำความสะอาดนะครับ แต่ก็มีบางส่วนที่ทยอยทำความสะอาดอยู่นะครับก็ถ่ายให้ดูก่อนเลยนะฮะว่าหน้าแท่นแต่ละตัวเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นของ วิกเตอร์นะครับ หน้าแท่นแต่ละตัวเนี่ยฮะ มันค่อนข้างโอเคแล้วนะครับคืออาจจะบางตัวมีรอยบ้างนะฮะแต่ว่า ส่วนใหญ่เนี่ยคือจะเป็นประมาณนี้ครับคือ ดูนะฮะเป็นสันคมเลยครับเนี่ยฮะ ตัวนี้จะเป็นต้าชิงนะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับอันนี้ ต้ากังตู้นี้ก็มีครับ ตัว430นะครับ คือสภาพเครื่องข้างนอกเนี่ยดูอาจจะ ไม่สวยนะเพราะว่าผมต้องทำความสะอาดอีกทีนะแต่ว่า จะสำคัญตรงนี้ครับหน้าแท่นเนี่ยแหละครับ จะดูเครื่องดีไม่ดีก็ดูตรงหน้าแท่นเนี่ยแหละครับว่าเขาใช้งานมามากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ว่าถ้าเครื่องของผมเนี่ยส่วนใหญ่จะค่อนข้างไปใน ดีเลยนะครับหน้าแท่นค่อนข้างใหม่นะฮะ เครื่องนำเข้าก็ไม่ได้สวยทุกตัวนะครับจริงๆแล้วมันจึงเป็นสาเหตุสำคัญที่เราต้องบินไปดูเครื่องที่ไต้หวันเองนะครับ นี่นะฮะ ตัวนี้ turret ครับผม turret นี่ หน้าแท่นจะใหญ่นะฮะ ดู6 ฟุตนะครับ ดูนะครับหน้าแท่นจะใหญ่นิดนึงครับสันสวยมากๆ หน่วยอี้ครับตัวนี้ เนี่ยครับ หน้าแท่นครับสวยเลยฮะเนี่ยครับค่อยๆถ่ายให้ดูเลยนะครับ เจาะแขนก็มีนะครับ เครื่องกระทุ้งก็มีนะครับผม ตรงนี้จะเป็นอีโคก้า6 ฟุตนะครับตัว450นะฮะรุ่นนี้ จะเป็น450นะครับ หน้าแท่นนะครับ ตัวยาวๆก็มีนะครับนี่ฮะ จินเหอครับรุ่นนี้560ครับ2003ประมาณ11ฟุตนะครับ ก็จะมีชั้นซิงค์นะครับ ตัวนี้อาจจะ ดูดำๆไปหน่อยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องเก็บสีนิดนึงนะฮะ แล้วก็ให้ดูพวกหน้าแท่นนะครับตัวนี้มันจะ ต้องขัดนิดนึงนะฮะตัวนี้ทำความสะอาดหน่อยนึงนะครับ จะเป็นคราบที่แบบบางตัวมันจะเป็นเครื่องเก่าเก็บนะฮะ เครื่องเก่าเก็บบางทีเขาก็เก็บไว้ไม่ได้ใช้งานนะครับมันก็อาจจะมีความเสื่อมสภาพหมายถึงว่า พวกสี หรือว่ามันอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆครับโดนสนิมมานิดนึงแต่ว่าพวกนี้คือยังไม่ได้กินเข้าเนื้อนะฮะเราทำความสะอาดให้หมดนะครับ จริงๆแล้วถ้าตัวพวกนี้ฮะเราจะมีแบบ before after ให้ดูเลยนะว่าแต่ละตัวทำความสะอาดเป็นยังไงนะครับผมเก็บไว้หมดทุกตัวนะจริงๆแล้วถ้า ยังไงดูได้เลยนะครับว่าของเราเนี่ยเครื่องนำเข้ามาแล้วก็ สภาพเครื่องเป็นยังไงตอนแรกนะครับเพราะว่าเราไม่ได้บิวนะฮะ ไม่ได้แบบต้องบิวใหม่ทั้งตัวนะครับผม อันนั้นจะไม่ใช่แนวทางของที่ร้านนะฮะ